สาเหตุที่เราต้องทำไม้สอยมะม่วงเนื่องมาจากว่าต้นมะม่วงมีความสูงมากเกินไปเราไม่สามารถที่จะใช้มือเก็บได้ถ้าเกิดเราไม่มีอุปกรณ์ช่วยในการสอยเขาก็จะร่วงทำให้เกิดการช้ำหรือแตกได้ซึ่งวันนี้เราจะมาแนะนำเทคนิคการทำไม้สอยมะม่วงจากขวดน้ำอัดลมขั้นตอนแรกเราจะทำการเจาะรูบริเวณก้นขวดเขาจะเป็นจีบอยู่แล้วจีบละ1รูแล้วก็จะมาเจาะรูใกล้ๆกับคอขวดให้ตรงกันกับรูก้นขวดเจาะเสร็จเรียบร้อยให้เราใช้เป็นเลื่อยตัดก้นขวดตามร่องถึงบริเวณกึ่งกลางของก้นขวดตัวด้านข้างเนี่ยเราจะใช้กรรไกรตัดต่อลงมาอีก10เซนหลังจากที่เราตัดแล้วบริเวณก้นขวดจะเป็นแบบนี้เราจะเตรียมเชือกไว้ก่อน5เส้นให้มีความยาวมากกว่าขวดประมาณ1คืบเราก็จะนำมาร้อยใส่รูที่เราเจาะไว้แล้วก็ขมวดเป็นปมแล้วก็จะนำมาร้อยรูด้านล่างให้เลยลงไปที่ปากขวดซึ่งเราจะทำให้ครบทั้ง5ริ้วก็จะได้ในลักษณะนี้ในขั้นตอนต่อไปเราจะหาตำแหน่งก็คือเชือกจะต้องมีความยาวเท่ากันทุกเส้นเราก็จะใช้เทปพันสายพันจากนั้นเราก็จะไปเตรียมส่วนที่เป็นด้ามก็คือเราจะใช้เชือกร้อยเข้าไปในท่อ PVC ให้ยาวกว่าท่อ PVC อย่างน้อย50เซนนำเชือกตัวที่เราร้อยเข้าไปในท่อ PVC มาต่อกับเชือกที่เราใช้ดึงขวดใช้เป็นเทปในการต่อเชือกนำปากขวดมาสวมกับท่อ PVC หลังจากที่เราทำเสร็จแล้วเราก็สามารถที่จะนำไปสอยมะม่วงได้สำหรับการใช้งานจะทำการดึงเชือกให้ขวดเปิดออกแล้วก็สวมเข้าไปแล้วก็จะปล่อยเชือกให้ก้นขวดปิดแล้วก็ทำการบิดแล้วเราก็จะเอาลงมาตัวนี้จะไม่มีการช้ำใช้งานได้ดีกับการสอยมะม่วงทุกชนิดใช้สอยผลไม้อย่างอื่นก็ได้เก็บไว้ใช้งานได้จนกว่าอุปกรณ์ของเราเนี่ยจะเสื่อมสภาพเทคนิคการทำไม้สอยมะม่วงจากวัสดุเหลือใช้เทคนิคนี้รับรองว่าได้ผลแน่นอนครับ